สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะวันนี้ครูกิฟก็จะมาพาประดิษฐ์หนูน้อยน่ารักแบบนี้นะคะอุปกรณ์ก็ตามที่ครูกิฟส่งให้ให้เตรียมไว้นะคะให้นักเรียนตัดกระดาษความยาว แปดคูณยี่สิบนะคะหนึ่งแผ่น แล้วก็จะมีหู หูก็จะมีกระดาษสองกระดาษสีสองสีแล้วแต่ที่นักเรียนมีเลยนะคะตัดเล็กอันใหญ่อันแปะเข้าไปตรงกลางจะได้แบบนี้สองหู แล้วก็จะมีตาตาสองดวงแบบนี้นะคะก็ใช้กระดาษ เอ สี่ สีขาวตัดเป็นวงกลมถ้าไม่มีกระดาษสีดำ ตัดเป็นตาเล็กๆก็ใช้ สีหรือปากกาวงได้เลยให้เป็นสีดำๆนะคะแล้วก็จะมี หนวดนะคะ จะมีหนวดสามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหางหนึ่งเส้นเล็กๆยาวๆ แล้วก็จะมีอะไรคะ จมูกนะคะจะมีจมูกตัดเป็นเล็กๆหนึ่งอันเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนทำนะคะกระดาษที่เราตัดไว้ถ้านักเรียนไม่มีกระดาษกาว ก็ใช้กาวทา ทาบริเวณข้างล่างนี้นะคะแล้วก็พับมาเลยค่ะติด จะได้แบบนี้นะคะนี่จะได้แบบนี้ ติดแล้วก็วางเลยเสร็จแล้วให้นักเรียนนำ หูที่เตรียมไว้ ติดกระดาษกาวถ้าไม่มีทากาวได้ค่ะเอาแปะเข้าไป แปะเข้าไปเลยค่ะ สองข้างเลยนะคะแปะเข้าไปสองข้างเลย จะได้แบบนี้นะคะเมื่อแปะเข้าไปจะได้แบบนี้นักเรียนก็นำตา ที่เตรียมไว้ตาที่เตรียมไว้นี่นะคะ ติดเข้าไปเลยค่ะ ตาที่เตรียมไว้สองข้าง ติดเข้าไปเลย นะคะ จะได้แบบนี้ ไม่ได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็เตรียมหนวดค่ะ หนวด หนวดนะคะ เอาแปะเข้าไปเลยค่ะ แปะเหมือนที่เรากาลบาทนะคะ แปะเฉียงเฉียง แปะเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ สามเส้นเลย ไขว้ไปไขว้มา นี่ ไขว้ไปไขว้มาแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนำจมูกที่ตัดเตรียมไว้ทากาวหรือกระดาษกาว แปะลงไปตรงกลางค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว หนูเรายังไม่มีหางใช่ไหมคะ ให้นักเรียนตัดกระดาษยาวๆเล็กๆหนึ่งอันทากาวหรือกระดาษกาวก็ได้ แปะเข้าไปค่ะ ที่ก้นของหนูเลย เนี่ยแปะเข้าไปเลยนะคะ ที่ก้นของหนู จะได้หนูแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนี่จะได้หนูน่ารักน่ารักแบบนี้ เอาไปวิ่งเล่นในบ้านกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หนูน่ารักน่ารักสองตัว เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนถ่ายส่งในไลน์ห้องเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แล้วพบกัน